ตู้เย็นคือแบบ เป็นเดือนๆแล้วมันจะใช้ได้
อ๋อนี่มันสาหร่ายวากาเมะแห้งนี่พี่ไปเอามาจากญี่ปุ่นตอนนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ผม
บ้าแบบนี้เก็บไว้ได้เป็นปี
เป็นเดือนแล้วอ้าวเหรอ
เออเก็บไว้ได้นานเลยไม่เสียเขาอบแห้งไปอย่างดีใช่ก็เสร็จปุ๊บ
มันไม่เสียนะ เอามาใช้ได้ใช่ไหม วากาเมะเออแล้วมันมีอะไร
ก็นี่แหละเอามาแช่น้ำแล้วมันก็เป็นอย่างนี้
อ๋อนี่ใช่อ๋อโอเค
ใช่แล้วแต่ว่าจะบอกว่าวันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆเร็วๆแบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันดีไหม
อืมก็ดีนะเออ
เออผมมีเต้าหู้คีนุเหลืออยู่ในตู้เย็นพอดีเดี๋ยวผม
คีนุฮะ
คีนุเดี๋ยวผมไปเอาแป๊บนึง
เอาคีนุกับวากาเมะเลยใช่ไหมสองอย่าง
ได้
ผสมก็ได้เนาะ
มันต้องกินด้วยกันอยู่แล้ว
แล้วนมข้นนมข้นจืดนมข้นหวานเอาไหม
อะไรนะ
นมข้นจืดนมข้นหวานอะไรเนี่ย
เฮ้ย thank you
เออเนี่ยเตรียมละ
ขอบคุณสำหรับไอเดียเดี๋ยวใช้นมข้นหวานแล้วกันวันนี้
ได้ได้ได้ท่านผู้ชมครับเยี่ยมยอด
นะเอาเต้าหู้คีนุจิ้มนมข้นหวานเหมือนปลาท่องโกะอะ
อ่าไม่เลวนะ
เดี๋ยวเต้าหู้คีนุหายไปไหนเนี่ย
อยู่ตู้เย็นล่าง
อยู่ไหนนะ
ตู้เย็นล่าง
ล่างที่ไหนน่ะอยู่ข้างบน
ล่างข้างล่างไง
อยู่ข้างบนนี่
อ้าวแล้วเจอแล้วแห้งอ๋อเขาขึ้นมาให้แล้ว
มาแล้ว ไปแล้ว
อ๋อเต้าหู้
แล้วทำไมผมจะต้องเดินผมเดินอ้อมแบบนี้ก็ได้เนี่ยไหน
ใครเอาโต๊ะมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
เออ
อ่ะงั้นส่วนผสมพร้อมเปิดรายการเลยนะคะ
ครับผมมา
งั้นส่วนผสมพร้อมเราเปิดรายการเลยดีกว่าครับผู้ชมครับ
อ่ะห้าสี่สามสอง
ทำไมต้องย้อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับพี่เล็กครับผม
สวัสดีครับ
ผมว่าจะกลับเป็นท่านแล้วนี่กลับเป็นกำนันแต่อะไร
ใครเหมือนเหรอไม่เหมือน
ต่อ
ต่ออะไรล่ะเสียเซลล์หมด
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ครัวคริตจานด่วนวันนี้นะฮะอย่างที่บอกนะครับว่าพี่เลเอาสาหร่ายวากาเมะนะครับผมที่เคยซื้อมาฝากไว้ให้
สวัสดี
ตั้งแต่ทริปไปญี่ปุ่นตอนนู้นที่เราถ่าย TT Rider
ใช่
พูดทำไมนะครับผมมาแช่น้ำอยู่แล้วผมมีเต้าหู้คีนุพอดีนะฮะมิโซะขาวก็มีเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาทำง่ายๆเลยเป็นสาหร่ายวากาเมะเต้าหู้คีนุ spice sweet spicy มิโซะดีไหมต้องเผ็ดๆนิดนึง
โอ้โหอาหารเป็นแบบอาหารแขกเลยใช่ไหมวันนี้
ญี่ปุ่น
โอ
ญี่ปุ่นแบบไวๆโดยที่วันนี้เรามีเคล็ดลับในการที่จะทำความหวานความข้นความหอมความมัน
้ อะไรครับพี่ คือดึงมันขึ้นมาดึงมันออกมาจากเลเวลหนึ่ง
ใช่โดยการใช้นมข้นหวานนั่นเองนะครับ
ที่เรา วางสวยๆอยู่ตรงนี้แล้วนะ
ใช่ ตอนนี้ทุกอย่างจริงๆแล้วพร้อมหมดแล้วนะพี่เลน
ครับผม
สิ่งต้องทำคือเดี๋ยวเราเอาสาหร่ายมาก่อน
อ่ะ
นะฮะเราจะใช้แค่ประมาณหยุมเดียวไม่เยอะมาก
อันนี้ผมทำเป็น
และพี่เลก็บีบแล้วก็พักไว้
มันง่ายนิดเดียวครับผู้ชมครับ
ใช่ พอบีบน้ำเสร็จก็เปลี่ยนทิชชู่ให้เขาแบบว่าอยู่แห้งๆไป
เอาหยุมเดียวใช่ไหม
ใช่แต่แบบว่าไม่ต้องบีบแรงเนาะอันนี้เราไม่อยากให้เขาแบบเละอยากให้มีทรงที่สวยงามอย่างนั้น อย่าแล้วยูก็เปลี่ยนทิชชู่อย่า มาจะไปทำไมล่ะ
Double double
ก็หยิบออกมา yes like that
นี่นี่นี่
หลังนั้นแล้วพี่เลก็แผ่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 ไหม
อืม
แล้วพักเขาไว้ได้เลย
เราก็ซับเขา
yes
พักเลยพักงานมันจะแห้ง
พักงานนะ
อืม
ไล่ออกแน่
หรือสั่งย้ายก่อน สั่งย้ายอย่างเดียว ย้ายดิ
ย้ายไปไหนย้ายจากโต๊ะไปเตาใช่ไหม
ถูกต้อง
เกือบไม่รอด นะฮะ
ทำผิดก็ย้ายสิ อ่ะอันนี้ Live มา
ครับผม
ครับผม
ครับ
พี่คิดมองแต่กล้อง Live เลยตลอด
ไกลไปผมเลยไม่ได้มองกล้อง
อ่ะ
ที่เราถ่ายไม่ใช่การไปมองกล้อง Live ตลอด
ย้ายไปเตา
ชม เอาล่ะคราวนี้ผมก็ไม่ได้มีอะไรมากพี่เลก็พี่เลไปแผ่มันอย่างเงี้ยให้ผมได้จะดีมากพี่เลไม่มีอะไรทำใช่ไหม
โอ้โหพี่ จะแผ่เพื่อ
เอ้ยมันแบบว่าสวยไงมันพิถีพิถันหน่อย
ไม่แต่เดี๋ยวสุดท้ายเอาไปคลุกหรือว่าเอาไปผัดหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่สวยเหมือนกัน
เราไม่ผัดไง
อ๋อแล้วยังสดๆอย่างนี้ตีใช่ไหม
เดี๋ยวแช่น้ำแล้วก็กินได้เลยสิครับพี่เลครับ
ไอ้ยะโอเค
คือแผลให้มันแบบให้มันไม่พับมากๆขนาดนี้ มากๆครับแปลว่าผมพูดภาษาไทยเริ่มแย่แล้ว
ภาษาอังกฤษเป็นไงไม่ได้เรื่อง
ก็ งงๆอยู่เหมือนกันทุกวันนี้
ครับผม
นะฮะอ่ะ something like that แผ่ให้มันแบบว่าไม่ให้มันม้วน
นี่
อ่ะส่วนผมนะครับไม่มีอะไรเลย ผมก็มีมิโซะขาวนะฮะผมมี พริกญี่ปุ่นนะครับผมนะฮะก็เป็นแบบพริก7รสนะฮะตามที่เขาเรียกแง่ มีใส่มาให้แล้วด้วย
นะฮะ
ก็
ดูพี่คิด
เอาอันนี้แล้วกันเม็ดมีไทยพินเทปนี้
ดูการแผ่ของผม
อ่ะไป
สุดยอดแห่งการแผ่แล้วเนี่ย
ครับ นมข้นหวาน
อย่าลืมพี่คิด
นะครับนมข้นหวานนะฮะ ครับเรื่องนี้ใช้สะดวกครับพี่เดครับเป็นแบบหลอดบีบพี่
อ่าฮะ
สะดวกสบายมาก
อือฮึ ยังไงครับพี่
แล้วก็กระทะแน่นอน นะครับและก็แน่นอนที่สุดน้ำเปล่า
พี่คิด แผ่แล้วยังไงต่อ
ฮะก็ผึ่งแผ่แล้วก็ผึ่งครับพี่เดครับ
พึ่งแดดไว้สัก3แดด
ครับผม
เฮ้ยเอาแดดจริงเหรอ
ไม่ต้อง
อ่าฮะ นี่นี่นี่
คุณก็มาถามผมซะ
นี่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 แผ่เป็นไง
เฮ้ย
สุดยอดแห่งการแผ่
เก่งมากค่ะ
แล้วเราก็ชุบไป
เหมือนไปบ้านญี่ปุ่น
ลง
แต่เต้าหู้คีนุเรามีเยอะขนาดเนี้ย
อือฮึเราแบ่งเป็น3จานไหม
เราแบ่งเป็นหนึ่ง Hey you good man
You're good yeah
good you good นะเพราะฉะนั้นแผ่สไลด์อีกได้ไหม
ก็เหรอ
ไปถึงเอาสไลด์เพิ่มอีกอ่ะประมาณสัก อีกหนึ่งหยุมพี่แดง แล้วก็สไลด์เพราะเราจะแบ่งเป็น3ชุดไง
อ๋อจะทำ3ชุดจริงๆอ่ะแล้วแต่พี่
ใช่ จริงๆอ้าวกระทะร้อนแล้วไหม
ได้เลยพี่
เปลี่ยนฝั่งดีกว่าเพราะตรงนี้ลมมันแรง
ต้อง ไปบ้าง
แป๊บนึงครับ
ชาร์จครับ
ไวเลสที่เล
ก็อยู่ที่เลเสียงหาย
นะครับ ใครไม่ชาร์จแบต
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไม่เมื่อกี้หายแป๊บนึงขอเปลี่ย
เฮ้ยพี่ เตาไม่เป็นอีกแล้วอ่ะออกมาแล้ว
นที่ติดไมค์แล้วกันค่ะ
เฮ้ยจะบอกว่าแก๊สจะหมดแล้วฮะท่านผู้ชมครับ
เปลี่ยนหัว
ตอนพี่คิดบีบพี่คิดอย่าลืมแนะนำนะคะว่าแบบเราต้องเพิ่มความหวานด้วยนมข้นหวานนะ
ฮัลโหลแขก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 
อร่อยง่าย
แล้วก็
ไม่ต้องคิดมาก
ไม่มาเลยอ่ะ
แล้วก็ <laughs> หลอดบีบมันใช้สะดวกสบายจะตวงก็ง่ายเนี่ยใส่ไปเลยกี่ช้อนโต๊ะว่าไปพี่เลก็สงสัยว่าเฮ้ยซุปนี่มันใส่นมข้นหวานได้ด้วยเหรออย่างงี้
มันไม่ใช่ซุปมันเป็นซอส
ซอสใส่นมข้นหวานได้ด้วยเหรออย่างงี้
คือทุกอย่างที่มีน้ำสำหรับเฟิร์นนี่เป็นซุปหมดเลยครับ
ครับผม
ใช่ถ้ามีน้ำเป็นซุป
เป็นซุปหมดเลยโอเค
ใช่แล้วก็
อย่างนี้ซุปหน่อไม้ก็ไม่ได้เป็นซุปแต่ว่าไม่มีน้ำ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
นั่นเรียกว่าอะไรยำ
หน่อไม้ผัดคั่วผัด
เออเยี่ยมมากขอบคุณมาก
ข้าวคั่ว แล้วพี่คิดก็เลยบอกว่าเอ้ยนอกจากจะให้ความหวานแล้วมันยังให้หอมมันเข้มข้นกลมกล่อมด้วยนะคะพี่เร
วันนี้เราก็มีพิธีกรรับเชิญเข้ามาด้วยนะครับ
ครับ
หนูชื่ออะไรนะจ๊ะแนะนำตัวนิดนึง
เออ
ไวเลสที่มีปัญหาตลอดนะครับสำหรับบริษัทไหนที่กำลังผลิต
อีต้อมหลบกล้อง
wireless รุ่นใหม่ๆมาที่ไม่มีปัญหากับขั้ว หรือไอตัวหัวไม้นะครับช่วยส่งให้เรามา test หน่อยก็ได้
บัวไหม
เปลี่ยนหัวเรียบร้อยอา test ก่อนไหม
ดีขึ้นยัง
ได้ยิน ฮัลโหลฮัลโหล
ถ้าจะ Live ขนาดนี้ผมว่าแชร์ location ไปเลยดีกว่าแล้วมาดูกันดีกว่าครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆมันมานั่งดูที่นี่เลยดีกว่า
ใครอยู่แถวร่มเกล้านะครับใครอยู่แถว
Safari World
ซาฟารีเวิลด์คูบอนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
มาได้นะครับ ใช่ไหม ทุกอย่างเงียบไป เสียงมาแล้ว
ของพี่มัน
ของพี่ต้นอะปกติแต่พอมันแชร์
เราดูแล้วมันเนี่ยภาพมันเบลอ
เหรอ
กระตุก
เย็นหัวนิดนึง
อ๋อมันเป็นที่เลนส์เปล่าพี่ พี่ต้องเช็ดหน้าเลนส์หน่อย
ไม่ใช่
ใช่
แต่ว่า
จริงสัญญาณ
สัญญาณ
ใช้
นี่ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ 4G แล้วนะไม่ใช่สัญญาณบ้านแล้วนะ ตอนแรกใช้สัญญาณบ้าน
4.5G นี่คืออะไรครับ มีใครช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อย ว่าทำไมมันต้องเป็น
แต่ที่สำคัญคือพี่ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ คือทำไมเพราะอะไรวะ
ทางบ้านช่วยตอบ
มีผู้ชมทางบ้านตอบให้ผมหน่อยว่าทำไมไม่เห็นเลยเลย
เยี่ยมเลยฟ้า
พี่คิดใช้อันนี้เยอะไหมครับ
อะไรนะฮะ
ใช้เยอะไหมครับ
พอประมาณนะ
พี่ไม่เห็นคอม
มันต้องแบบชิมไปเรื่อยๆอะ
ก็ยังไม่เห็นอยู่
เออได้ เอายังพร้อมไหม
มีสโลกระทะไปเลย
เรามาพร้อม
ดูเยอะไหม
ไม่เขามีไทยเราต้องบีบไงของมันหวานต้องบีบแบบยาวๆ slow slow
ใครก็ได้ดูในเฟซบุ๊กเราหน่อยเดี๋ยวว่าของเรามันไม่ชัดเหมือนพี่ต้นไหม
ไม่มันไม่ชัดแค่คนเดียวใช่ไหมมันไม่ชัดหลายๆคนใช่ไหม
Alright
ใช่งั้นสัญญาณบ้านแล้วล่ะ
มาพร้อม
พี่ใช้ไป 4G
ทุกคนพร้อมครับ
record record
4 3 2เอาละครับตอนนี้ผมก็จะทำ sweet and spicy miso sauce นะครับ ก็มีมิโซะขาวประมาณสักนี่1ช้อนโต๊ะเนาะ
ได้พี่
ไปแล้วก็ทรีตเหมือนเครื่องแกงนะเอาไปผัดจีในกระทะให้มันแบบว่ามีความไหม้ๆ
คุณมั่นใจนะที่คุณใช้อยู่เนี่ยมันคือมิโซะไม่ใช่น้ำตาลปี๊บ
มันคือมิโซะขาวครับถูกต้องมันจะหวานๆเค็มๆเนาะ
น้ำตาลปี๊บ
นี่ครับแล้วก็แป๊บเดียวมันก็จะไหม้ติดกระทะแบบนี้นะฮะ
มีอะไรผมช่วยไหมตรงนี้ผมเสร็จแล้วนะพี่กิ๊กนะ
พี่เลครับ พี่เลหั่นเต้าหู้ให้มันเท่ากันได้ไหม
โอ้โห มันไม่ยากมันไม่ยาก
เริ่มเบิร์นนิดๆผมก็จะเอาน้ำเปล่านะฮะใส่ลงไป
เดียวพี่
ให้มีสีน้ำตาลติดกระทะนิดนึงพอแล้วนะฮะแต่ว่าอย่าให้เลยทีเดียวใส่ลงไปแบบนี้
กี่พอชั่นนะพี่คิด
ฟ้าฮะ
หั่นอย่างนี้ฮะหั่นอย่างนี้ฮะ
เหมือน record
ใช่ใช่ใช่ครับ
อย่างนี้ฮะอย่างนี้ฮะ
ใช่แต่พี่เลตัดขอบทิ้งหน่อยแล้วกันจะได้สวยๆอ่ะขอบยาวขอบนั่นแหละฮะ
ขอบนี้ฮะ ขอบไหนวะ
ขอบขวาขอบทางยาวทางขวาทางยาวแค่หั่นปลายให้แบบว่ามันเป็นรอยมีดตัดคมๆอ่ะ
ไม่ใช่นี่มันก็สวยอยู่แล้วมันดูมี texture ไง
มันไม่สวยก็หั่น
มันเป็นรอยกล่อง
อย่างนี้ใช่ไหม
เป็นรอยกล่องอยู่
อย่างนี้ใช่ปะ
อย่า
มันไม่ใช่เรื่องยาก
สวยงามแล้วเดือดแบบนี้มันจะให้ความ caramelize อยู่แบบนี้นะฮะแล้วก็ค่อยๆใส่น้ำเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆปั๊บเข้าให้
3 พอชั่น 1 2ตรงนี้นะ
Yeah.
หั่นไปพร้อมๆกัน หั่นไปพร้อมๆกันเรียบร้อย เสร็จงานผมแล้วขอบคุณครับ
คราวนี้พี่เลก็ เอา จานสวยๆ3จานแล้วก็วางเจ้าตัวสาหร่ายเป็นแบบเป็น bed เป็น bed เป็น bed
เป็นเตียง
เป็นเตียงใช่เป็นเตียง เอาละครับเดือดๆแบบนี้ตอนนี้
เดี๋ยวนี้
นมข้นหวานนมข้นหวานตรงนู้น
ผมจะเอาพริกป่นใส่นิดนึง เพื่อให้เพิ่มความ spicy สีก็จะแปลกออกไปด้วยสวยงามนะฮะป๊าบ
เรียบร้อยเบสของคุณ
อย่าแล้วพริกป่นแบบว่าเราเป็น texture แบบว่าพริก แห้งอย่างนี้เลยดีกว่าผมว่าน่าจะหาดี ป๊าบ
เฮ้ยแต่หอมมากเลยนะพี่คิด
โอ้ย หอมมากครับผม
สุดยอด
ต้องครับเราจะใส่น้ำเข้าไปอีกครับป๊าบ
เอาไปตัดรสชาตินิดนึง
ใช่ครับให้มันเพิ่มปึ๊บแบบนี้ เสร็จปั๊บ
แซ่บบอ
แซ่บอีหลี
ชิมยังอ่ะ
ลองแล้วหอมมากเราจะใส่มิโซะเพิ่มอีกหน่อยครับผม
เผ็ดไหมหรือว่ามันมาปลายปลายลิ้นแค่นั้นเผ็ดไหมไม่เผ็ดนะ
อะไรนะ ยังตอนใส่พริกยังไม่ได้นั่นแต่ว่าเมื่อกี้ความเค็มโอเคมากหอมมาก
อ๋อ มันมาแล้วใช่ไหมความเค็มที่มาในมิโซะใช่ไหม
Yes sir แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเพิ่มปริมาณซอสเพราะมันเป็น3
มิโซะ
portion แล้วไง ผมดูสังเกตการณ์จากที่พี่เลบอกว่าหั่นไปแล้วเนี่ยนะมันต้องเพิ่ม
อืม
<laughs> เวอร์วะ
หอมผมไซส์มันใหญ่ไปปะหรือจะเอาน้อยกว่านี้
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเฮ้ยบ้านเรากินอะไรเราต้องกินกันอิ่ม
อืม
ใส่น้ำไป นะฮะตอนนี้ฟับ เย้ เย้ให้เดือดอยู่งี้แหละมันจะเพิ่มความหอมใช่ไหมแล้วเรามาน้ำตาลติดขอบกระทะเนี่ยกวาดมาพี่เลย
อืม
มันจะหอมมากๆเลย ครับผมตอนนี้ก็คือ คนให้มันละลาย
ใครมา
ปั๊บโอ้เย่
เกือบได้แล้วพี่คิดเกือบได้แล้ว
ครับคราวนี้ผมจะลดไฟปูดปู
ลดลงมา
ด
ครับครับ
ผิดอันนี้หว่า ลดไฟลงลดไฟลง ก็คือการ
นี่ไม่ได้ลดแล้วน้ำเพิ่มแล้วนะ
ซิมแหมนิดนึงใช่ไหม
อือฮึ
โอ้โหแล้วก็ ครับตามด้วยนี่เลยครับผม
อะไรพี่
นมข้นหวานที่จะให้ความมันความหอม ความหวาน ละมุนกับซอสมิโซะ พี่เฮ้ยน้องครับ
อยู่ในมือผมเอง
ครับโอเคขอบคุณครับนี่แหละครับผมเป็นเคล็ดลับนะฮะที่เราสามารถเพิ่มความหวานเพิ่มความเข้มข้นให้กับ texture แถมยังหอมมันเลยทีเดียวและที่สำคัญไม่ทำลายรสชาติหรือกลิ่นนะฮะ original ของเจ้าตัวอาหาร
นอกจากจะได้ความหวานแล้วนะครับยังได้ความหอมมันเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมด้วยถูกต้องไหมพี่เกศ
พี่คิดบิดมาทางนี้หน่อย
ครับผม
การเปิดปิดมันเป็นไง
กล้องคุณพีทหน่อย บิดโลโก้
สาม
บิดทางโน้นค่ะพี่บีน
แค่นี้มันจะขึ้นตาอยู่แล้วเนาะ คุณเล่นนะครับผมเดี๋ยวเราขอชิมก่อนเพราะซอสไงเราเพิ่มปริมาณได้
เราค่อยๆเพิ่มไป
การหยิบใช้มันเป็นยังไงนะ
เสียงใครอ่ะ
ไม่รู้สิ เดี๋ยวนะปั๊บปั๊บปั๊บ
เดี๋ยวมันต้องเพิ่มอยู่แล้วล่ะ
ต้องเพิ่มอยู่แล้วล่ะครับเพราะเขาก็งวดลงไป
ชิมสิพี่คิด
โอ้ย
รสชาติเป็นยังไง
อ่ะเพิ่มได้อีก
อ่ะ
สวยงาม
แต่มันดีนะเวลาเปิดปิดได้อย่างเงี้ย
ครับ ใช่แล้วครับผมมันจะง่ายมากนี่
มันสะดวกนะการใช้ นะครับผม
แล้วก็ปูนปูนแน่บีบเข้าไปแบบนี้พอเลย
น่าจะซื้อติดไว้ที่บ้านสำหรับทุกคนนะครับ
นะฮะ
กะปริมาณ
ครับ
ขอเติมน้ำใส่นิดนึงโป๊ะโอ้โหตอนนี้กำลังข้นสวยงามไม่ได้ดู
อ่าฮะ ครับ
ฟ้า
มันกะปริมาณการใช้อะ
เยี่ยม เยี่ยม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  ขอพี่เลยครับมะนาวมาซิ่งครับผม
มะนาวใช่ไหม
yes sir
อ๋อมะนาวมาซีกหนึ่ง
ครับ
ซีกนี้น่าจะเล็กเกินไป เฮ้ยแต่ดีนะเวลาใช้อย่างนี้มันแบบว่ามันกะปริมาณได้ไงใช่ป่ะพอเราใช้เสร็จปุ๊บเราก็
ถูกต้อง พี่เลบีบมะนาวมาครึ่งซีกเลยฮะเฮ้ยไอ้พอแล้ว
นี่ไง อ๋อโทษ
บีบมะนาวมาครึ่งซีกฟืบพอ แบบนั้นนะครับคราวนี้เราก็เร่งไฟให้เดือดหนึ่งทีแล้วปิดไฟได้เลย
แล้วเราก็พร้อมรับประทานกัน
ครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ไปทำแบบว่าเป็นซอส ยา
ซอสอ่ำยา
ซอสยา
ได้แล้วล่ะพี่
yes sir ปิดไฟ
นั่นไงหกเลย
รีบไปไหนชักเรีย
ชคริตยำแหนม
รีบยำนะครับ ต้อง
รสชาติเป็นไงพี่
พี่ลอง I think it's beautiful นะ
โอเค
คราวนี้สาหร่ายมา
นี่ความเผ็ดมาแบบปลายลิ้น
เอ๊ะเดี๋ยวนะมันงงไปป่าวะโอเค ไม่ได้งงไม่ได้งง
สาหร่ายวากาเมะเนี่ย
ครับ
คือจริงๆแล้วมันมาจากภาคไหนของญี่ปุ่น
โอ้โหอันนี้ความรู้อันนี้ผมว่าต้องให้พี่เลเป็นคนอธิบายแล้วล่ะ มันก็มาจากทะเลญี่ปุ่นทั่วๆไปไหม
อ๋อไม่ผมไม่รู้ไงเพราะว่ามันอาจจะมาจากแบบว่าทางฮอกไกโดหรือเปล่าหรือฮอนชูหรือว่า
มัน ฮอกไกโดหรืออะไรอย่างเงี้ย I'm not Kyushu
คิวชู เหนือกลางใต้อย่างเงี้ย
อันนี้น่าจะแข็งไปนะฮะพอตรวจเช็คจับแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับผม สำหรับใครที่ทราบนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้
Facebook อะไรนะคะ
Facebook ที่คริ
Kitchen
Krit Kitchen นะครับหรือว่า
อันนี้คือจะเป็นคำถามประจำสัปดาห์เราแล้วใช่ไหมเนี่ย
IG
ไม่ไม่ไม่
krit_kitchen ถูกต้องแล้วครับ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่คำถามประจำสัปดาห์นะฮะ
ไม่ใช่
หรือว่าใครที่ดูอยู่ Live นะครับก็
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงคุย
ครับ
ผ่านด้วย
ยา จบ
เรียบร้อยง่ายๆเพียงเท่านี้นี่เอง
ครับผม วับ
เสร็จปุ๊บเราก็เป็นขยุม
อุ้ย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 
โอ้ระวังอ๋อมันต้องอันนี้เป็นเบสก่อนถ้าคุณไม่บอกผม
ผมพูดไปแล้ว
เอาเหรอ
แต่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็ได้ยินชัดเจน
อ๋อผมหยิบผิดอันใช่ไหม
ครับผมใช่แล้ว
แต่ไม่เป็นไรหรอก
ผมกลัวมันจะแตกเลยตกใจ
ไหนเดี๋ยวขยุมหนึ่ง
อยู่นึงไปฟ้าบอย่างนั้น
หยุม เป็นเบสลองไปอ่ะ
เดี๋ยว
อันนี้อาจจะเยอะไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไร
that it's okay
สมส่วน
okay ต้องแถม มีแค่แถมออกมา ปึ๊บเดี๋ยว ผมพูดใครผมพูดกับเต้าหู้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ละถูกต้อง หั่นอีกไหม
ไม่หั่นแล้วพี่พอละแค่นี้เลย อยู่ วับ
ลงไปเป็นเบส
วับ
สุดยอด
วับ แวบอาจารย์จ้า
แน่นอนสุดท้ายท้ายสุด
อาจารย์จ้าพี่เรครับผมถูกต้อง เรมอน
มันทำอย่างนี้นะพี่คิด
ครับผม
นี่ดูปรมาจารย์ไว้
ครับผม
ลาดลงไป คือมันอาจจะดูง่ายนะจริงๆแล้วมันมีแบบ
อาร์ตของมันอยู่ใช่ไหมพี่
เทคนิคใช่มันมีศิลปะของมันอยู่
ครับผม Yeah, you could do more นะ you could do more
นี่มออีก
more more รอบๆ yeah
นิดหนึ่งรอบๆรอบๆเอ้ยมีความชุ่มฉ่ำแล้วก็จากทางสูงอีกนิดหนึ่ง
oh yeah ครับผมแล้วผมก็จะ top ด้วยพริกญี่ปุ่นปั๊บเอาแบบว่าที่มีงาๆมาหน่อย
สวยงาม เฮ้ย กลิ่นหอมมากอะพี่กิน
ปั๊บปั๊บเล็กน้อยถูกต้องครับผม
โทษนะ
ครับผม
อันนี้เลยนะอันนี้ต่อนะ
ได้ครับ
เฟิบ เฟิ
ปั๊บ
บโอ้โหโอเคเพื่อความชุ่มฉ่ำรอไปที่ฟ้าโอ้โห
สวยงาม Yes sir but not too much
น้อยๆกำลังดี
ครับโอเค
อย่าเยอะเกินอย่าน้อยไป โชเดะ
มันต้องสวยสักอันแหละใช่ไหมพี่เล
เฮ้ยมันสวยแล้ว
ถูกต้อง
นี่เดี๋ยวมันต้องมีดีไซน์หน่อยติ๋ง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 นี่ สวยป่ะ
สวยสวย ไปไหนแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมากินเลยเฮียก็นะ
กอเมปะล่ะ
กอเมกาเบกาเบเอ๊ะนั่นมันอะไรวะยุงยุง นะฮะ เดี๋ยวอันนี้ไฮยีน่า อันนี้เรากิน
อันนู้นอ่ะ
อันนู้นฟุตช็อต
อันนั้นคือสวยสุดแล้วล่ะ
ใช่เหรอ โอ้อ่ะพี่เลครับเราก็คงไม่ต้องรีรออะไร
ครับผม เราลองรับประทานกันเลยดีกว่า
ถูกต้องไป let's go
ครับผม เริ่มเลย
แวบ เชิญครับ
เมนูนี้สำหรับที่พี่คิดเรียกว่า
เต้าหู้คีนุ สาหร่ายวากาเมะ
เต้าหู้คีนุสลัด
ก็ใส่
ไม่ได้ถามเรื่องแบบว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างถามว่าเมนูชื่ออะไร
ก็ ก็นี่แหละสาหร่ายวากาเมะ เต้าหู้คีนุ
Sweet and spicy
Sweet and spicy
โอ้โหขอบคุณมาก
มิโซะซอสนะ
ยาวอีกละ โยนช้อนถึงขั้นโยนช้อนคือกินไม่ได้
โอ้แม่ง น้ำว่ามันพริกเผ็ดตอนปลายนะ
มาทีหลังจริง
สุดยอด
โหเต้าหู้นะกับสาหร่าย work จริง
โอ้ my god
โอ้แต่ตอนนี้มันเผ็ดแล้วเริ่มเผ็ดแล้ว ไม่ธรรมดาลองไปทำกันดูนะท่านผู้ชมครับเมนูนี้เนี่ยง่าย
ยอด ง่ายๆอร่อยแถม
มาก
ประโยชน์ครบจริงๆใช่เอาครับ
ๆแล้วก็ด่วนจริงๆครับผม
วันนี้อย่าลืมนะครับผมคำถามประจำสัปดาห์เราถามอะไรไปตอบเข้ามาใน Facebook Fanpage Krit Kitchen
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเลี้ยงข้าวถ้าคุณตอบถูก
จ้า
เลี้ยงข้าวที่ไหนเลี้ยงข้าวที่ไหน
แล้ววันนี้คงต้องลา กินข้าวที่ไหนพี่
กินข้าวที่ไหนก็รายการ Kitchen ก็ต้องไปร้าน Kitchen สิครับ
พี่เจ้าอยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ที่ทองหล่อซอย4อาคารเมสชั้น2
นั่นแหละครับร้านนั้นเดี๋ยวเราจะได้ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่วันไหนนะพี่กิ๊ฟ
ครับผม
เจอกันใหม่พรุ่งนี้
ไปนู่นเลย พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
<laughs> ไปนู่นเลยเจอกันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เจอกัน
ใครดูวันนี้ไม่ทันย้อนหลัง YouTube ได้นะ
ใครดูวันนี้ไม่ทันย้อนหลัง YouTube ได้นะครับผมนี่ตัดต่อไปทีมทอล์กมากเลยนะ5
ก็
4 3 2ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วถ้าเกิดใครดูวันนี้ไม่ทันเนี่ยอย่าลืมไปย้อนหลังที่ YouTube ได้
YouTube ก็เข้าไปดูได้นะครับช่อง Raymac TV RAYMAC TV RAYMAC TV
สวัสดีครับ
ไปกดซับตะไคร้ด้วยนะครับ สวัสดีแล้ว
สวัสดีว่าแต่สวัสดีเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะมีเสียงตึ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 งขึ้นตลอดเวลา
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ขึ้นแล้วฮะเยี่ยมยอดครับ
So good
กูช็อต
เดี๋ยวนะ
เผ็ดเหมือนกันนะ แล้วนะ
ทำไมเราไม่ถ่ายอ่ะ ดูด้วยตาเปล่าทำไมเอาใหม่ได้ไหม
เอา
ครับ ครับ
รสชาติค่ะ
เอาไปไหนไม่ลุก
อันนี้ถ่ายกับนมข้นหวานนะ
แต่มึงอะไรกันเนี่ย ก็เดี๋ยวไปปั้นปุ๊บให้ไง
โดน